ศึกฟุตบอลคาราบาวครับ รอบ 4 ทีมสุดท้ายเดินทางมาถึงแล้วนะครับ และอาร์เซนอลอยู่ในเส้นทางของรายการนี้ครับ และบอกตรงๆครับ แลดูจะเป็นรายการที่อาร์เซนอลใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดในฤดูกาลนี้หมายถึงการเป็นแชมป์นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ คลิปนี้ครับ คุยกันก่อนเกมครับ เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลในรอบเซมิไฟแนลคาราบาวครับ ความพร้อมจะเป็นอย่างไรมีสถิติอะไรน่าสนใจบ้างรวมมาในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์ครับคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ และคลิปนี้ครับนี่ครับคุยกันก่อนเกมศึกฟุตบอลคาราบาวครับฮะนัดที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรายการที่อาร์เซนอลหมายมั่นปั้นมือแหละครับและดูจะมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์คว้า trophy ใกล้เคียงที่สุดใน 4 ถ้วยที่อาร์เซนอลมีโอกาสลงเล่นในฤดูกาลนี้นะแต่ว่าจะได้ไม่ได้อย่างไรนั้นไม่รู้ครับ แต่ว่าตอนนี้รอบนี้ต้องผ่านนิวคาสเซิลให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมครับ มาลองทายสกอร์กันหน่อยซิว่าอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าแล้วเรามาลุยความพร้อมกันเลยดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับมีอาการบาดเจ็บของนักเตะรบกวนกันทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ โดยอาร์เซนอลจะมีมากกว่านั่นเองนะล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีอีธานวานเนลี่อีกคนหนึ่งนะครับที่จะไม่พร้อมในเกมนี้นะได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับแต่ผมคิดว่าวานเนลี่อาจจะมีชื่ออย่างน้อยตัวสำรองนะเป็นไปได้นะหรืออาจจะลุ้นตัวจริงได้นะในมุมมองผมนะเพราะว่าฟอร์มดีต่อเนื่องและพอหมดครึ่งแรกของเกมที่เจอกับไบรตันเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าเก็บเลยนะครับมีอาการบาดเจ็บนิดเดียวเก็บเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เดาว่าหมายมั่นปั้นมือแหละนะครับที่อยากจะมาคว้าชัยชนะในเกมนัดแรกให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็คนอื่นๆราฮิมสเตอร์ลิงไม่พร้อมบูโกโยซาก้าไม่พร้อมเบนจามินไว้ไม่พร้อมแล้วก็รวมไปถึงโทมิยาสึครับส่วนคายฮาวแว็กซ์เนี่ย ป่วยนะครับเป็นไข้หวัดประมาณนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับมามีชื่อในเกมนี้นั่นเองนะครับส่วนของนิวคาสเซิลทีมเยือนครับคนที่จะไม่พร้อมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของนิกโป๊ปครับนะฮะมี รายงานว่าได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับแล้วก็มีกองหน้าคาร์ลัมวิลสันนะครับนะว่าน่าจะเจ็บยาวไปถึงเดือนกุมภาเลยแล้วก็มีจามาล รัสเซลนะครับที่จะไม่พร้อมในเกมนี้นั่นเองนะครับทำให้หน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของทั้งคู่ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะมาในระบบเก่งก็คือ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูจะยังใช้เดวิดรายานะครับลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับแล้วก็กองหลังเนี่ยผมเชื่อว่าใช้ชุดใหญ่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการสลับตัวสำรองลงบ้างนะแต่ผมว่าเกมนี้น่าจะกลับมาใช้ชุดใหญ่แล้วนะครับอาจจะมีดาวรุ่งบ้างนิดหน่อยนะครับขวาจะเป็นจูเลียนทิมเบอร์ครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นทางด้านของวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสครับซ้ายนี่แหละลุ้นว่า ไมค์ลูอิสเองเป็นใครวะสเคลลี่เนี่ยน่าจะได้ลงตัวจริง ซึ่งถ้าไมค์ลูอิสสเคลลี่ไม่ได้ลงตัวจริง คาราฟิโอรีพร้อมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนแดนกลางครับ โทมัสปาเตจะได้กลับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ แล้วก็มีทางด้านเดคแคนไรส์เป็น box to box นะครับ แล้วก็มาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker นะ น่าจะพร้อม 100%ละ เพราะว่าเกมที่แล้วก็ได้พักแล้วก็ลงเป็นแค่ตัวสำรองนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งคนที่มีโอกาสสอดแทรกได้คือมิเกลเมริโนนะ ในรายนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้โทมัสปาเตหรือเดคแคนไรส์เนี่ยได้ไปพักนั่นเองนะครับ ส่วนแนวรุกครับ ผมเชื่อเลยครับว่ากาเบรียลเชซุสจะได้ลงเล่นในฐานะ false nine ครับ ซ้ายเนี่ยก็ลุ้นเอาครับว่าจะเป็นทอสซาหรือเปล่านะ คือถ้าเอาว่าซ้ายเนี่ยผมว่าทอสซาแล้วกัน แต่ขวาเนี่ยลุ้นว่าไอ อีธันวาเนลลี่เนี่ยจะพร้อมไหมนะครับ ถ้าพร้อมก็จะเป็นวาเนลลี่ แต่ถ้าไม่พร้อมกาเบรียลมาติเนลลี่น่าจะได้ลงในเกมนี้ ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วกันนะผมว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลดูหมายมั่นปั้นมือที่อยากจะได้ชัยชนะก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนทีมเยือนครับ ฟอร์มโหดเหลือเกินครับ เจ้าสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับนะฮะฟอร์มร้อนแรงมากๆครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยก็มีผลงานที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะแดนกลางของเขานะ ผมมาไล่เรียง11ผู้เล่นตัวจริงเลยแล้วกันนะครับ มาในระบบ 4-3-3 เช่นกันกับอาร์เซนอลนะครับมาทางด้านของมาร์ค หรือว่ามาตินดูบราฟกาครับจะเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็กองหลัง 4 คนครับใช้ทางด้านของ ซ้ายจะเป็นฮอลนะครับลูอิสฮอลนะครับขวาจะเป็นทางด้านของลิลาเมนโตนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟครับฟาเบียนแชร์จะจับคู่กับแดนเบิร์นนะครับกองกลางเนี่ยแข็งโป๊กเลยครับนำทัพมาโดยบรูโน่กิมมาไรส์นะครับแล้วก็มีโตนาลี่ครับนะฮะที่ต้องบอกว่าฟอร์มตอนนี้เนี่ยสองคนนี้เล่นคู่กันดีเหลือเกิน ผัดกันรับผัดกันรุกแบบโหเนียนตามากเล่นสอดรับกันดีมากๆนะครับแล้วก็มีโจลิงตันนะครับที่จะมาเป็นคนปั้นเกมนั่นเองนะส่วนแนวรุกครับอเล็กซานเดอร์อิซักครับโอ้โหยิงต่อเนื่องให้กับนิวคาสเซิลในช่วงหลังใน Premierleague นะแล้วก็ริมเส้นเนี่ยมีทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับแล้วก็มีจาคอบเมอร์ฟี่นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับยังจะมีผู้เล่นคนอื่นๆที่จะเป็นตัวสอดแทรกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ โจวิลล็อกนะครับแล้วก็ฮาวิบาร์นส์นะครับพวกนี้น่าจะได้หมดเลยนะฮะรวมไปถึงมิเกลอามิลอนนะครับแล้วก็คีเลนทิปเปียนั่นเองนะครับนะจริงๆก็จะมีแมตต์ทาร์เก็ตอะไรพวกนี้ก็พร้อมลงเล่นในเกมนี้หมดเลยนะครับอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนบ้างในรายชื่อที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับจะเล่นกันในคืนวันที่7นะครับคืนวันที่ 7 มกราคมเวลาตี 3นะครับตามเวลาบ้านเรานะเพราะฉะนั้นใครที่อยากดูครับดูฟรีครับคาราบาวจัดให้นะครับผ่านทางไทยรัฐสปอร์ตนั่นเองนะครับทั้งในโซเชียลมีเดียนะทาง Facebook YouTube อะไรพวกนี้นะครับ TikTok อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับนะไม่ต้องเสียสตางค์นะรอบนี้นั่นเองนะแล้วก็เกมวันนี้นะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยนะครับผู้ตัดสินเป็นเคลกพอลสันนะครับ วันนี้เนี่ยลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมาด้วยความโหดจัดครับ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับ ไม่เสมอใครด้วยครับชนะรวดเลยครับใช่แล้วครับโหดจัดๆเลยนะครับโดยเฉพาะแนวรุกอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยก็ยิงให้ทีมแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่ากี่เกมติดนะแต่ยิงตลอดเลยอ่ะต้องมี 5 6 7 เกมติดอ่ะนะครับส่วนอาร์เซนอลครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันใน 5 เกมหลังสุดชนะไปถึง 4 เสมอ 1 เกมนั่นเองนะครับโดยที่เสมอก็คือเกมล่าสุดครับที่เสมอกับทางด้านไบรตัน1-1 นั่นเองนะครับส่วน head to head ที่พบกันเนี่ยครับอันนี้ก็เป็น บ้านใครบ้านมันจะใช้คำนี้เลยก็ว่าได้นะครับล่าสุดเนี่ย5เกมหลังสุดเนี่ยนะครับสถิติออกมาเป็นแบบนี้ครับนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด2เกมนะครับอาร์เซนอลชนะ2เกมแล้วก็เสมอ1เกมนะครับโดยที่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับถ้าเล่นที่บ้านของนิวคาสเซิลเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยนะครับก็จะเป็นนิวคาสเซิลที่ดูดีกว่านิดๆนะครับสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้ใน2เกมหลังสุดนะครับส่วนที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลชนะล่าสุดก็คือ4-1นั่นเองนะครับวันนั้นผมอยู่ในสนามด้วยนะครับก็ถือว่า คู่นี้แทบจะเรียกว่าบ้านใครบ้านมันเลยก็ว่าได้นะครับและผมก็คิดว่าอันนี้วิเคราะห์ต่อเนื่องเลยก็แล้วกันนะและผมก็คิดว่าคู่นี้จะเป็นเช่นนั้นครับบ้านอาร์เซนอลน่าจะเก็บชัยชนะได้แต่ มันจะมากเพียงพอที่เลกที่2ไปเล่นที่กับที่เซนต์เจมส์พาร์คอ่ะแล้วมันผลรวมเนี่ยมันจะมากพอหรือเปล่านะครับนี่คือคำถามตัวเบ้อเร่อเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลฟอร์มดีมากครับขณะที่อาร์เซนอลฟอร์มไม่ได้แย่นะแต่ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงที่สุดของเรา มีนักเตะคนสำคัญอย่างบูกโยซากาได้รับอาการบาดเจ็บไม่พร้อมลงสนามนะครับแล้วก็ทางด้านของคายฮาวแว็กซ์เองที่เป็นตัวความหวังเป็นตัว false nine ของเราเนี่ยนะครับพูดตรงๆช่วงหลังก็ไม่ได้ทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเหมือนอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแล้วยังมาป่วยซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นแนวรุกของอาร์เซนอลเนี่ยแลดูจะ มีปัญหาหน่อยๆนะครับขณะที่ นิวคาสเซิลเองนะครับผลงานก็อย่างที่บอกไปร้อนแรงเลยนะครับเก็บชัยชนะแบบรัวๆนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลเองก็เรียกว่าอยู่ในผลงานที่โอเคนะครับอยู่ที่ผมใช้คำว่าดีเลยดีกว่านะครับใช้คำว่าดีเลยดีกว่า5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง4นะครับเสมอ1นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกสุดมันละนะครับอาร์เซนอลน่าจะเปิดเกมรุกบุกใส่นิวคาสเซิลนะครับและนิวคาสเซิลน่าจะใช้ความเร็วของพวกอีซักของพวกจาคอบเมอร์ฟี่กอร์ดอนอะไรพวกนี้นะครับในการสวนกลับนะแล้วก็เกมรับตรงกลางเนี่ยแน่นๆแบบอัดกันสนุกละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอาร์เซนอลไม่ใส่ตัวเต็มผมบอกเลยว่าปาดเหงื่อแน่นะครับใส่ตัวเต็มยังไม่รู้เลยว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่สุดท้ายผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะครับ ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปนะ คู่นี้บ้านใครบ้านมันเลย ไปลุ้นเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะยิงหลักเกิน 2 ลูก 3 ลูกได้ไหมนะครับถ้าสามารถชนะได้ 3-0 4-0 ไปเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยเหมือนิวคาสเซิลอาจจะถอดใจละเก็บตัวไว้เล่น Premierleague ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับหรือ ถ้ามันสูสีกันมากๆนะครับมันอาจจะต้องไปวัดกันถึงฎีกา ในบ้านของนิวคาสเซิลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อาร์เซนอลต้องเอาไว้ก่อนครับและผมเชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าก็รู้เงื่อนไขนี้เป็นอย่างดีครับและต้องการชัยชนะในนัดแรกให้ได้ก่อนผมก็เชื่อแบบนั้นนะครับผมเชื่อว่าผลการแข่งขันจะออกมาที่อาร์เซนอลชนะ3-1ครับนะฮะหวังว่าจะได้ผลประตูที่ห่างมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าผมเชื่อว่ามีเสียโควต้าสัก1ลูกก็แล้วกันนะครับนะตาทุกคนแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คิดว่าอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลผลจะออกมาเป็นเช่นไรลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยละกันนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนี้นะครับนอกจากจะมาลองเดาผลเดาสกอร์กันแล้วนะครับมี กิจกรรมให้เรียกว่ามาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับใครที่อยากจะกระทบไหล่ นักเตะตำนาน ที่ต้องบอกว่าคาราบาวเขาจัดให้นะครับชวนทางด้านของปีเตอร์โชไมเคิลครับอดีตตำนานผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาที่ประเทศไทยครับนะสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับใครที่มีบัตรแล้วนะก็เดี๋ยวไปเจอกัน 11 มกราคมนี้ บ่าย 2:30 ถึง 6 โมงเย็นที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทรานั่นเองนะผมไปด้วยนะใครอยากไปก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะ meet and greet มีถ่ายรูปขอลายเซ็นอะไรก็ว่าไปนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรก็ลองเข้าไปดูที่เพจคาราบาวสปอร์ตนะหรือจะเข้าไปดูที่เพจใหญ่ของคาราบาวก็ได้นะครับกิจกรรมที่ต้องบอกว่าสุด Exclusive นะครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยนั่นเองนะครับนะอ่ะคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกัน ฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ